สวัสดีค่ะอยู่กับจีน่านะคะ ใน channel จีน่าสตาร์สกุชชี่นะคะ วันนี้น่าก็จะมาเปิดช่องเปิดช่วงนะคะ ก็คือจะมาเริ่มในคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือช่วงจีน่ารีวิวนะคะ จีน่ารีวิว แต่ว่าช่องเนี้ยเป็นช่อง จีน่าสตาร์สกุชชี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะจีน่าก็จะมารีวิวนี่เลย นี่นะคะเป็นถังนมนะ แพ็กเกจนี่นะคะเป็นแพ็กเกจของกูดี้กูด เดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆ แล้วก็นี่คือของ ลงไปข้างล่างนะให้เห็นของชัดๆนี่นะคะ หน้านะคะจะมีทั้งหมด2หน้า 2ด้าน เดี๋ยวมาแกะกันเลย แกะกันเลย ขึ้นมาต่อ เป็นถังนมนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ปิดนิ้วจีน่าเลยจีน่ากางนิ้วออกมาเลย ตอนนี้ยังอยู่โรงแรมอยู่นะคะ จีน่าจะแกะให้ดู อันนี้เป็นของจีน่าเองนะ ไม่ได้ขายประการใดทั้งสิ้น ตอนนี้หอมมากนะ เนื้อเนียนนุ่มสโลว์ เดี๋ยวให้ดู ดีเทลของมันนะคะ ชุด โอเค นี่นะคะ ไม่มีตำหนิเลย ที่น่าเล่นแบบว่าไม่ค่อยมีตำหนิอะเนาะ ข้างล่างก็ไม่มี นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆ วันนี้ค่ะแพ็กเกจมันก็จะเป็นของกูดี้กูนะจีน่าซื้อมาในราคา250 บาทนะ ดูเลย ถุงนึงปิดได้ นี่นะคะ 250 บาท ก็เดี๋ยวก็พอใส่นะคะ มันก็จะน่ารักขึ้นกว่าเดิมค่ะ นี่มันน่ารักอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอใส่แพ็กเกจยิ่งน่ารัก ก็คือจีน่าค่ะซื้อตัวนี้มาจากเซ็นทรัลของภูเก็ตนะคะ ทุกตัว ปิดถุงปิดถุง ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็เขาจะมีอันนี้ให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยว น่าจะ บีบอีกทีนึงนะคะ ก็มีทั้งหมด3ส่วนนะคะ มี ที่คลุมตัวสกุชชี่นะคะ ตัวสกุชชี่ ที่เนื้อนุ่มสโลว์ก็สวยน่ารักนะคะ มองเบล แล้วก็แพ็กเกจนะคะ ก็มีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะคะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนเดี๋ยวชมคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมารีวิว Apple ของแบรนด์นี้เลย นี่นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปกับ เจ้าตัวขวดนม บาย